ก็กลับสวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กันกับในเกม
อุ้ย
Arena Breakout อีกเช่นเคยนะคะเขาว่ากันว่า
ไม่รุ่นเอกอีกเลย
map คลังแสงเนี่ยนะคะ เป็นอีกหนึ่ง map เลยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรวยได้นะคะถ้าเราได้ออกนะคะ
ตามหลักไม่ว่ากันจริง
ย้ำว่าถ้าเราได้ออกนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์กันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างที่เขาพูดจริงไหมสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม
เอาหมวยหน่อย นี่
Arena Breakout อยู่ เราขอแนะนำร้าน แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ ลดสูงสุดถึง 30% ปลอดภัย เพราะใช้แค่เพียงเลข UID เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืน เพื่อนๆ หากคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกม หรือแอด Line ไปที่ @applemint มีแอดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ
ๆเอ้ย
อย่างที่เราเกริ่นไปในต้นคลิปนะคะว่า
มี
map คลังแสงเนี่ยถ้าเราได้ออกหมายความว่าเราก็รวยได้แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการที่เราเข้าไปฟาร์มอย่างเดียวนะคะอาจจะยิงคนบ้างถ้าเกิดว่ามันมีจังหวะที่ได้ยิงเนาะนะคะ
ข้างหน้าข้างหน้า บัตร
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องขอดักไว้ก่อนนะคะว่ามันจะไม่ใช่คลิปที่แบบไล่ยิงล้าง
ผมจะเช็คให้หมดทุกมุมที่ผมเคยโดน
map อะไรต่างๆเนี่ยไม่มีนะคะ ก็คือยิงบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเข้ามาฟาร์มซะมากกว่าเนาะ
เอ้า
แน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่เนี่ยนะคะสิ่งแรกที่เราทำคือถ้าเราเข้าทางประตูแดงคือเราต้องยิง
นี่แน่ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง
แจกันต้องอยู่ตรงนี้เปล่าวะ
บอทตรงนี้ให้หมดนะคะ ก็คือย้ำว่าถ้ายิงคนเดียวได้เนี่ยก็ยิงไป
แจกันต้องอยู่ในนี้แล้วเปล่าวะ
ไปแล้วสี่
เลยนะคะไม่ต้องกลัวเปลืองกระสุนนะคะ
ผมเอาบอทหมด
เพราะว่าบอทตรงนี้เนี่ยจะ drop A1 ซะส่วนใหญ่นะคะ
โอ้โหเฮียแหละป๊อป
ไม่งั้นก็เป็น M855 เนาะ
เนอ
ไอ้เกมนี้ของดีเปิดการ์ดฟ้าก่อนเลยละกัน
ไปอีกหนึ่ง
อุ้ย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  มาแล้ว ไทยมอสไทยมอส
ฮะ
หมดละของแดง
อืมนึกว่าสิงโต
อืม ขออนุญาตเปิดเล้าเลยครับ โอ้ น้ำเสียงที่ดูสิ้นหวังนี้คืออะไรกันครับ
มีใครเอาห้องคีย์การ์ดแดงปะ
อืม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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ถามว่าเอาไหมถ้าเกิดไม่เอาผมจะเอา
อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> ราคาเท่าไหร่400,000ครับ500,000 550,000แพงสุดแล้วมั้ง
มันมีอะไรอ่ะยังไม่ได้ดูเลย
มี MPX กระบอกเดียว
ของได้ออกกี่อันแล้ววันนี้3ชิ้นแล้วครับ
ผมเหนื่อยว่ะหัวหน้า
วันนี้3ชิ้นแล้วคุณโน
เด
เมื่อเราทำการไล่เปิด
เดเด
ยังไงก็ยังไม่ขายเด็ดขาดไอ้เนี้ยแม่งหายากไอ้ไทยมด
เซฟเรียบร้อยแล้วนะคะที่เราแบ่งกับเพื่อนๆไว้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะมาแกะกระสุนหรือว่าแงะกระสุนบอทแล้วเนาะนะคะ
หายาก
เพราะว่าการที่เรามาแกะกระสุนบอทเนี่ยนะคะ แล้วก็รีบยัดเข้าเซฟเนี่ยมันเป็นการ save ค่าเข้าของเราด้วยนะคะ
เออ
เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า
นี่แน
ในค่ลังแสงเนี่ยนะคะมัน
สวัสดี
จะมายิง
จะมี
ครับสวัสดี
ผมได้ยัง
คนโผล่
ทุกคนเลยครับ
ไง
มา
ผมสวัสดีครับ
ตอนไหนบ้างเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือให้มาแกะเลยแล้วก็ยัดเข้าเซฟเท่านั้นนะคะ เราก็มีค่าเข้าแล้ว และแน่นอนค่ะระหว่างที่เรากำลังแงะกระสุนบอทอยู่อย่างเพลิดเพลินจิตหัวใจของเราเนี่ยนะคะตี้เราก็ได้ทำการ
โอ้โหเม็ดเดียวเลยสัตว์
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
วิ่งออกมาตีตี้ข้างนอกเนาะนะคะ
ตายหนึ่งอะผมอะตายหนึ่ง
ซึ่งตี้ข้างนอกนี้นะคะก็จะเป็นตี้ที่
อยู่ไหนอะ
เล่น
ไกลๆเลยไอ้
อยู่ตรงไหน
สไนนั่นเองนะคะซึ่งเล่นสไนเกือบทั้งตี้เลยมั้งนะคะเราก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเราวิ่ง
ฝั่ง นะขวามือ คุณนึก ไอ้ฝั่งโดดอะฝั่งโดดอะฝั่งเต็นท์อะ
นู่นเหรอ
ออกมาเนี่ยนะคะเพื่อนก็ได้แจ้งว่า
เออไม่รู้สไลด์อะไรแล้วเม็ดเดียวเลย
น่าจะเป็นสไนเนาะนะคะ ก็คือ
เห็นละเห็นละเห็นละ
เราก็เลยทำการวิ่งไล่ตีเข้าไปนะคะ ซึ่งการเล่นกับสไนเนี่ยนะคะ พยายามอย่าเล่นในมุมที่ไกลนะคะก็
ตายแล้วเหรอ
ระวังนะมุมผม
คือ มันเป็นการแก้ทางการเล่นสไนด้วยเนาะ ก็คือพยายามวิ่งเข้าไป
อยู่พยาบาล
เนี่ยข้างหน้าคนเดิน
ใน ระยะประชิดนะคะ
เมื่อกี้
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะแก้ทางสไนยังไงนะคะ
เม็ดเดียวล่วงเลย เฮ้ยเอาศพฟรีอ้าวหมวก
เฮ้ยแซบแซบ
จุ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  จุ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 
ต้องเอามันก่อนวะ
ไปศพผมมาตายอยู่ข้างหน้าเนี่ยคุณนึกนี่แหละนี่แหละ
จะโอ้ย
ราคา
ผมแล้วไม่กล้าวิ่งเลยแป๊บนึง
มัน
ตายกี่ตัวนะที่ยิงแกเมื่อกี้
ไม่รู้ว่า สองผมเห็นสองผมไล่ยิงตัวหนึ่งแล้วไอ้ตัวหนึ่งมันหันหน้ามาผม มันอยู่ไกลๆตัวหนึ่งมันอยู่ไกลๆมันยิงผมจะอึกแตกเลย
อยู่พยาบาลในตัวหนึ่งเนี่ย แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ
อ๋อเห็นละ ใช่ปะวะ
นะ นั่นละนั่นละ ใช่ปะ
ใช่ปะวะ เดี๋ยวดูรีเฟกไวสัรุ่น เฮิบเฮิบเฮิบ
เฮิร์บ
ว่าแต่
แต่เห็นรีเมคนี้ต้องมีเฮิร์บด้วย
เฮิบ
เฮิร์บ
ใช่ผมโดนจากฝั่งนี้ได้
มีคนเหรอคุณคิมตรงนั้น
คน
ตรงไอ้นี่
นี่ เฮียนี่แหละ ไอ้เฮียนี่แหละ
ไม่รู้ ไม่ตายมั้ง
OSJ
ตายไหม
โดน SJ ตายแล้ว โดน SJ อ่ะ
ตรงคุณคิมตายปะ
ฝั่งไหนได้ ตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยฝั่งเอิกหน้าเอิกหน้าเอิกหน้าเอิก
ยังล้มอยู่นะ
อยู่ไหนอะ
มาแล้ว
อ่ะคุณเอ๋
มุมเทพเจอมุมเทพเฮด้ากู
เออ
มาแล้วมาแล้ว
ตายแล้วเหรอเลิกตายยัง
มาแล้วมาแล้ว
ตายแล้ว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 
และแน่นอนค่ะว่าการที่เรายิงตี้นี้ไปเนี่ยนะคะเราก็คงคิดว่าทั้งคลังแสงเนี่ยคงจะไม่เหลือคนแล้วแหละเนาะนะคะ
เก็บของเก็บของออกเก็บของเพื่อนออก ผมเช็คแป๊บเพื่อนผมตายตรงไหนบ้าง
เพราะว่าในระหว่างที่เราเข้าไปข้างในเนี่ยนะคะก็คือเขาก็บวกกันอยู่ข้างนอกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
เอามาแค่ ทุกอย่างเลย
เอามาฮะ
ซึ่งตี้นี้ก็น่าจะเป็นต
หยีอกหยอก
้สุดท้ายแล้วนะคะที่เหลืออยู่เนาะนะคะ ก็เราก็ทำการเก็บของนะคะ
แล้วแต่เอาอิ่มก่อนโอ
คัดของ
โอ้
้ยเฮีย
แล้วก็เก็บของเพื่อ
โอ้
โอ
รีเกมเลย้เนาะนะคะ เพราะว่ายิ่งอยู่
โอ้
ลองโอเลย
นานเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะหมดจริงๆ
M110
เอ็ก
หรือเปล่า แต่เราก็มั่นใจว่าน่าจะหมดแล้วแหละนะคะ เราก็เลยทำการรีบเก็บของแล้วก็รีบออกเลยเนาะนะคะ ระหว่างทางเนี่ยอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อตอน
ของผมอะศพผมอะของดีเพียบเลยคุณทีมดูดิ
กลางๆคลิปเนาะ ก็คือตรงนี้เป็นศพฟรีนะคะ ซึ่งก็เป็นลาภปากของเรามากๆนะคะ
เหมือนคุณเอิร์กเมื่อกี้
ก็คือมาเก็บศพฟรีด้วยนั่นเอง
อะไรนะ <laughs> ศพฟรี
ฮู
เฮดโฟเลยเหรอ
เอ็ดโพดิ
เฮีย
อุ๊ยบัตรเกิดผมลืม ผมโดนโซย
RPK ใครอะ เลิกเหรอ
บัตร
โอ้ยผมออกมาจัดเซตดีกว่า อะไรล่ะเนี่ย โอ้ มีผัดไม้ด้วยเว้ย เฮ้ย ผัดไม้เคลียร์บอทเว้ย
ของแสลงผมเนี่ย2 วันแล้วเนี่ย มันก็ล้มไม่พักเลยอ่ะ ผมบอกเนี่ย
ในกระเป๋ามันมีอะไร
และในเกมนี้นะคะเราต้องเกริ่นบอกทุกคนว่า
เกมไหมครับวันนี้ไม่เกม
เราไม่ได้ยิงคน
บอสเป็นเนี่ย
ครับผม
เลยนะคะก็คือเกมนี้เนี่ยเราแค่เข้ามาแล้วก็ยิงบอสฟาร์มของแล้วก็
โอ๊ย เอาอีกแยะ
เฮ้ยใครโดนอ่ะ
แงะกระสุน
ผมตกลง
เฮ้ย
แล้วก็
มาอีกแยะ
ทองทอง
เปิดเซฟแล้วก็วิ่งออกเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่า
VS อีกแยะ
โอ้ยทำไม
เกมนี้เนี่ยนะคะการที่เราไม่ได้ยิงคนเนี่ยเราจะออกสักกี่แสนเนาะนะคะ
ไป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  ดีเลยดีเลยคนนี้เลย
เฮ้ย
คนมาเหรอ
ป่ะนึกว่าคนเก็บเสียงไง
บอทบอท
บอสซื้อ
ได้ยินเก็บเสียงก็คิดว่าคนไว้ก่อน
ทางตึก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 คน
คนมันมายังไงอ่ะ
มัน VS อ่ะ
นั่นแหละ
VS ผมยิงไปแล้วผมยิงไปแล้ว
โอ้ยเฮีย รู้ว่าของแดงไม่
ผมจะไม่ตายมันอีกต่อไป
เออว่ะผมว่าบอทแน่เลยอ่ะ
บอสข้างในบอสกลางอ่ะ
โอ้ย ไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ไอ้ปืนนี้ไม่สู้
คุณเห็นใช่ไหม
ผมรู้ว่าคือปืนอะไร ผมโดนบ่อยเกิน เมื่อกี้แค่โผล่ไปนิดเดียวยังจะตายแล้วอ่ะ
แก๊กแก๊ก
นี่อยากสะดุ้งแบบอยู่ๆแผ่นแดงๆมาเงี้ยแผ่นทองๆมาอยากสะดุ้งแบบนั้นอ่ะลืม feel นั้นแล้วอ่ะ อยากสะดุ้งอ่ะอยากสะดุ้งอ่ะ
สงได้กินข้าวคั่วหัวหอมลมพัดตอน
พี่กลัวลมณ์ดีจัดอ่ะ
<laughs>
ตอนยิงตอนโดนบอดยิงก็โอ้ยไอโอ้ยไอ
มันเคลียร์อะไรไงมันโล่งแล้วไงมันโล่งไปแล้ว
เดี๋ยวยังเหลือตัวข้างนอกไอ้ตัวที่ยิงมาเรากดแค้น
โอ้ ปืนเต็มการ์ดแดงเลย
ฮะใช่เหรอ
ใช่เต็มเลยไปดูดิ
ขึ้นไปผมไม่เห็นเลยนะผมบั๊กเหรอแป๊บนึงนะ
บึ้มบั่มบักบักบัก
งั้นขึ้นใหม่
บักลองเปิดดูดิ
ใช่เหรอ
อะไรอะ
มันจะมานะ
อุ้ย เฮ้ยอ่ะ
หน้าแดงมา
โอเค
โอเค
ตรงๆเลย แต่ออกอีกทีก็นู่นอะ <laughs> ปีหน้าไอ้เหี้ยส่วนติดบัญชีบอกป้าเซ็นไว้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวปีหน้ามาจ่าย
<laughs> แกจะเอาอะไรมายัดใส่กระเป๋าฉันฉันไม่เอาไม่ต้องมายัด
เปล่า
อยากได้ด็อกแท็กคุณเนิร์กป่ะมีอะไรแลกมีอะไรแลกกับด็อกแท็กคุณเนิร์กป่ะผมจัดให้
มายัดเยียดให้ฉัน เฮ้ยฮะอ่าไหนๆ
เอาหยอกหยอกหยอก
เอา
ก็เราก็
หยอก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 
อ๋อรู้จักกันมาตั้ง
ทางกระเป๋าทางกระเป๋าเลือกเลย
โอ้โห
อืมอืมเฮ้ยเสียงอะไรอะ
บอดใช่ไหม
ไปร้านแม่ทันไหม
ธันวานะครับผมร้านปิดวันที่29นะครับก็ วันนี้วันสุดท้ายที่ร้านจะเปิดครับเปิดอีกทีก็วันที่2
และแน่นอนนะคะในเกมนี้เนี่ยตี้เราก็เลือกที่จะวิ่งมาตีตรงประตูแดงแล้วก็ประตูกลางนั่นเองนะคะซึ่งมันก็มีคนกดสวิตช์มาแล้วเนาะนะคะเราก็เลยวิ่งทำการเทรดมาตีเขานั่นเอง
โอ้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 ลูกซอง มันยังอยู่เขากันอยู่เลยปะมีตัวหนึ่งอยู่เขา เฮ้ย ข้างใน ตายหนึ่งแล้ว ตายตายตายหมดแล้ว
คนเหรอ
ไอ้บอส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 
คนอยู่ไหนวะเนะไอ้เหี้ยไปติ่มที่ไหนวะเนะ
เอ้าอยู่หน้าหรือเปล่าจ๊ะ ฮึบ เพี้ย
เออผมว่าน่าจะให้คุณเดิร์กเปิดเนาะ
เออ เออ
เกลือเกลือ เกลือเกลือ เฮ้ยข้างนอกยิงกันอยู่นะ
อืม
แน่นอนแหละค่ะ ใครที่แบบว่าไม่ใช่สายยิงนะคะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อมี skill ยิงติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะคะ หรือแบบว่าไม่มี skill ยิงเลยเนี่ยนะคะ ก็คือสามารถทำแบบเราก็ได้เนาะนะคะ ก็คือแบบว่าอาจจะยิงตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็วิ่งฟาร์มของไล่เปิดเซฟไปนะคะ อาจจะได้ของแดงหรือว่าได้ของม่วงก็ต้องเก็บนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินหมดเลยเนาะ แล้วก็เก็บกระสุนบอทแงะกระสุนบอทเท่านี้มันก็สามารถออกแบบในหลักแสน 200,000 300,000 ก็ได้นะคะ ก็คือ
รักฉัน
เราอย่ามองข้ามศพบอทนะทุกคนแงะ
ยำจัดเล ย
ย้ำว่าแงะกระสุนบอททุกตัวนะคะที่เราสามารถที่จะแงะได้เนาะนะคะ
นี่คนไทยด้วยพี่เอาใช่เหรอเมื่อกี้เหรอ
โอ้
นี่จัดให้ละตายละหนึ่ง
ไอ้เต้าเอ้ย AX AX โอ้มีสโคปสีด้วย คุ้มละ ขายเลย อันนี้คุณไอซ์ปิดใช่ไหม
ใช่ เล่นยังไงให้เก่งแบบพี่ครับ ผมไม่ได้เก่งนะแต่ผมมองว่าแบบถ้าจะเล่นแบบเกมใดเกมหนึ่งให้เก่งอ่ะกล้าเล่นครับไม่ใช่แอบ เฮ้ย เดี๋ยวไม่มา เหลือกี่วิอะ
10 90
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำ เราฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆนะคะ ก็คือที่เรามาแนะนำเนี่ยก็คือเป็นประสบการณ์ของเราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็ไม่ได้ไปบอกว่าอะไรถูกอะไรผิดนั่นเองนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่อยากให้เราทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ในใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว
โอ้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย